สวัสดีจ้า ครัวอ้อเองวันนี้ก็จะเสนอเมนูที่ทุกคนคาดไม่ถึง นั่นก็คือ เมนูซุปมะแปบ มะแปบภาษาไทยเรียกว่าอะไรจ๊ะ ช่วยบอกที เราก็จะใส่ปลาทูที่มันแน่นิ่งแล้วลงไป แล้วก็มะแปบที่แม่ฝากมาจากบ้าน มะแปบนี้มันเหมือนถั่วลันเตาบ่จ๊ะ หรือว่ามันเป็นถั่วลันเตาอีสานเหรอ เป็นไผฮู้ก็ซ่อยบอกแหน่เด้อจ้า ต้มไปได้สักหน่อยหนึ่ง เราก็สิเอาทัพพีลงไปคนเบิ่งจ้าว่ามันสุกหรือยัง บักแปบสุกหรือยัง ถ้าสุกแล้วเราก็ปิดไฟปึ๊บ เตรียมตัวตักปลาทูกับหมากแปบมาพักไว้ให้มันเย็นก่อน แล้วเราจั่งสิไปทำการตำเด้อจ้า เบิ่ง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  หมากแปบนี่มันก็แก่แล้ว เบิ่งแต่เม็ดมันเด้อนะ พอแต่ต้มแล้วมันก็สิเห็นเม็ดแบบซี้เลยจ้ะ คือมันแก่แล้ว หมากแปบอยู่บ้านก็บ่ได้ปลูกดอก จักเสด็จแม่เพิ่นไปลักมาแต่ทางใด เบิ่ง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  พอเครื่องเราเริ่มเย็นแล้ว เราก็สิทำการตำยั่ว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 ลงครกเลยเด้อจ้า แต่ก่อนตำเราก็สิเอาหมากพริกกับไอ้กระเทียมเราไปจี่ก่อน เพราะว่าจะให้มันหอมหอม แต่มื้อนี้เราเบิ่ง เอ หลายช่องเพิ่นพากันใส่หมากถั่วลิสงนะ ก็เลยสิใส่ถั่วลิสงคั่วหรือถั่วดินคั่วบ้านเราอะจ้ะ เอาลงไปตำนำ เพิ่นว่าใส่แล้วมันนัว ใส่แทนไอ้เม็ดงาน่ะจ้ะ แต่ปกติอยู่บ้านก็บ่ได้ใส่งงใส่งาหยังดอก ใส่ตำบักพริกธรรมดานี่ล่ะ แต่มื้อนี้ก็อยากลองเบิ่ง อยากลองสูตรน่ะนะว่ามันสิแซ่บอยู่บ่ บัดนี้เราก็สิใบ้ปลาเด้อจ้า ใบ้ปลาทูเรานั่นล่ะ ใบ้หรือว่าไอ้บิ โอ๊ย จักสิเว้าจั่งใดล่ะ ใบ้หรือว่าบินั่นแหละ ให้เอาก้างออกให้เบิด นี่ มื้อนี้ก็สิใส่ตัวหนึ่งเด้อปลาทูน่ะ ปลาทูตัวนี้มันก็มีไข่พร้อม โอ้ย เป็นตาแซ่บบักคัก พู้นเนื้ออยากหลาย ใส่ปลาทูแล้วแล้วเราก็สิใส่หมากแปบเราลงไปเด้อจ้า หมากแปบนี่เราก็สิเอาก้างที่ว่าเป็นเส้นเป็นเส้นนั่นดึงมันออกพร้อมเด้อ เบิ่งดูเม็ดน่ะ จนสิเป็นจะไปปลูกแล้ว คุณยายก็ยังเก็บมาให้อยู่ แต่ก็ซ่าง เพิ่นรู้ว่าลูกสาวเพิ่นมักเนาะ ก็เลยเก็บมาให้ ได้มาประมาณสิบกว่าหน่วยน่ะจ้า ก็ฟ้าวมาตำนี่แหละ ก็ฟ้าวมาต้มสุกนี่แหละ ของแซ่บเนาะ ของมักเด้ซุปหมากแปบนี่แหม ปกติตอนอยู่บ้านนอก บ้านเราก็สิซุปใส่ปลาเข็งเด้อจ้า หรือปลาหมอ แซ่บบักคักเด้อ บัดนี้เราก็สิใส่น้ำต้มที่เราต้มปลาทูกับต้มหมากแปบน่ะเด้อจ้าลงไป แล้วก็สิปรุงรสด้วยน้ำปลา ถ้ามันจางก็ได้ ถ้าบ่จางก็เอาแบบซี้ล่ะ บ่ต้องปรุงหยังหลายจ้า แล้วแล้วแค่นี้ล่ะก็ใส่ต้นหอม คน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 ให้มันเข้ากัน บู๊ย คักขนาดเลยซุปหมากแปบ ซุปหมากแปบคุณยาย เอ้ย คุณยายอ้อนี่ล่ะจ้ะ คนให้มันเข้ากันแล้วก็ซิมเบิ่ง โอ้ย มันแข็งโพดก็เอาน้ำหลงลงไปอีกจ้ะ นี่เป็นไดล่ะจ้า ได้กินสมใจแล้วเด้อ ซุปหมากแปบแม่บ่ได้กินโดนแล้ว เสร็จเรียบร้อยก็จัดการตักใส่ถ้วย พร้อมกิน เอาข้าวเหนียวมาต้วยเลยจ้า เบิ่งเบิ่งเบิ่งเป็นตาแซ่บบ่ มาเด้อ ไผยังบ่เคยกินซุปหมากแปบก็มากินนำกัน แซ่บแรง แซ่บบักคัก ส่ำนี้เด้อจ้า มื้อนี้